ชวนมาเล่นกิจกรรมกันค่ะสำหรับชาวลดา Ladies of Digital Age ทุกคนนะคะ ช่วงกักตัวอยู่บ้านกันแบบนี้เนี่ยมีวิธีที่จะใช้เทคโนโลยีเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันยังไงให้สร้างสรรค์สนุกสนานหรือว่าจะช่วยทำให้ชีวิตดีขึ้นได้ยังไงบ้างนะคะ เรามีของรางวัลมาแจกเยอะมากเพียบเลย ก็แค่ติด Hashtag นะคะ LDAWorldChallenge ทำคลิปออกมาเล่าเรื่องราวของตัวเองที่แบบมีเทคโนโลยีสอดแทรกเข้าไปนะคะ ทุกแพลตฟอร์มจะ TikTok ไอ จี Facebook YouTube ได้หมดเลยทีมงานของเราจะเข้าไปส่องตามแฮชแท็กนะคะ แล้วก็เอาผู้ชนะออกมารับรางวัลกัน ซึ่งวันนี้นะคะเฟื่องก็จะมีเทคโนโลยีที่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเฟื่องมาเหมือนกัน แล้วก็จะมาทำ LDAWorldChallenge กันค่ะ นี่ค่ะคือการใช้เทคโนโลยีมาให้สนุกสนานและสร้างสรรค์นะคะ นี่คือเสื้อที่มีเทคโนโลยีในการเปลี่ยนสีตามอุณหภูมิค่ะ เย็นสะใจแล้วก็เสริมสร้างกิจกรรมในครอบครัวด้วยนะคะ <laughs> สามารถให้พี่พ่อแม่พี่น้องมาช่วยกันสานได้ อันนี้ก็เป็นการใช้เทคโนโลยีของเฟื่อง แล้วก็เป็นการช่วยประหยัดค่าไฟด้วยนะคะ เมษาเนี่ยเปิดแอร์กันทั้งวันใช่ไหมราดน้ำที่เย็นแบบนี้ก็ชุ่มฉ่ำหัวใจเหมือนกัน ใครมีไอเดียดีๆอะไรกับการเอาเทคโนโลยีมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเรา ก็ส่งกันเข้ามาได้นะคะ สวยปะ เลิศขอบคุณ gq ด้วยนะคะ ส่งมาให้เป็น prop ในวันนี้นะคะ อาจจะเอาไว้ใส่ตอนแบบ เฮ้ย เลิกกักตัวแล้วค่ะ สามารถไปเที่ยวทะเลได้ก็เต็มที่นะคะ รอดู challenge นะคะแฮชแท็กกันมา LDAWorldChallenge ค่ะ เจอกันค่ะ เดี๋ยวเพิ่งจะทำอีกหลาย ๆ คลิปเลย รอติดตามกันด้วยทุกช่องทางค่ะ